สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาในธีมนะคะ คุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะ ชุดผ้าไทยนะคะ ไว้สวมใส่นะคะ วันแม่นะคะ คุณลูกค้าขาวันแม่แห่งชาติเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าที่ชอบนะคะเฉดสีฟ้าอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ นุ่มใส่นะคะ เป็นคอกลมแขนกลีบบัวนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบทรงไหนนะคะ มีมากมายหลากหลายแบบนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะ เข้าไปกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยก่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยเนาะสินค้ามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมาย สินค้ามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอค่ะ คุณลูกค้าขาชุดนี้ 2,800 บาท ชุดนี้ 2,800 บาท เลือกใช้นะคะนี่เลยผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดลายแพรวาคุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินีค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะ ราคา 1,490 บาทเนาะแต่ถ้าสั่งตัดชุดนะคะ 2,800 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าขาคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทย ชื่นชอบสนใจนุ่มแถมสบายให้ด้วยนะคะ มูลค่า 390 บาท คุณลูกค้าจะใส่เป็นผ้าพันคอหรือว่าจะใส่นี่เลยค่ะ แต่งเป็นสบายสำเร็จรูปนะคะ เย็บอย่างดีนะ เย็บให้อย่างดีเลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อสบายได้ไหมได้ 390 บาทนะ 390 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าสั่งตัดเฉพาะเสื้อ 1,390 บาท สั่งตัดเฉพาะผ้าถุงราคา 1,490 บาท งานสั่งตัดทุกอย่างมีโอนมัดจำนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงคุณลูกค้านะคะ ต้องแจ้งรายละเอียดข้อมูลให้ชัดเจน นุ่มมาใส่ไซส์ M นะคะ อก 36 เอว 30 สะโพก 40 ความยาวนะคะ ถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนุ่มจะใส่ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ อยู่ที่ว่านะคะ เราชอบแบบไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่าเป็นงานตัดใหม่ทั้งหมด เป็นงานตัดใหม่ทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานตัดใหม่ทั้งหมดเนาะ ความยาวแขน 8.5 ที่เป็นแขนสั้นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแขน 3 ส่วนที่นุ่มใส่อะนุ่มจะใส่ความยาวอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นแขนยาวที่นุ่มใส่ใช่ไหมเสื้อสีเหลืองทองอะนุ่มจะใส่ความยาวอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยทั้งชุดนี้ 2,800 บาท ทั้งชุดนี้ 2,800 บาทค่ะ คุณลูกค้าขามาในธีมสีฟ้าราชินีสวยๆ สีฟ้าราชินีสวยๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชื่นชอบนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ 1,490 บาท รับเฉพาะผ้าที่ไปตัดเสื้อได้ไหมสีฟ้าราชินีนี้ก็ 490 บาท รับเฉพาะผ้าลายไปตัดผ้าถุงก็ผืนละ 990 บาท คุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะ ยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน อยู่ที่ว่าคุณลูกค้านะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อหรือว่าสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ ลายนะคะเรียกว่าลายแพรวานะ สีฟ้าราชินีนะพี่นะพี่จ๋าสีฟ้าราชินีนะคะ รับเฉพาะผ้านะคะที่เป็นผ้าไหมตัดเสื้อ 490 บาทนะสั่งซื้อตัดเองก็ได้หรือว่านะคะจะสั่งซื้อผ้าที่เป็นผ้าลายเนี่ยลายแพรวาสีฟ้าราชินีเนี่ยผืนละ990 บาท990 บาทนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สั่งซื้อไปตัดเองได้เลยนะเดี๋ยวนุ่นจัดส่งให้บริการจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะเก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะมีแต่ของแถมให้ทุกออเดอร์เลย มีของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มให้ทุกออเดอร์เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณทุกการสนับสนุนและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้นุ่นด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะเนาะจะได้แบบ มียอดผู้ติดตามนะคะถึง 20,000 ท่านเร็วๆนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเลยนะจ๊ะพี่จ๋าคุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ0890416008 หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามานะเดี๋ยวรออยู่นะจ๊ะพี่ๆค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เคลียร์ออเดอร์เพิ่มเติม run คิวงานตัดเพิ่มเติมก่อนนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะชื่นชอบสนใจสั่งตัดสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ